น้องไปอีกแล้วอีสองตัวนี่ ขึ้นเฮือนปั๊บกับทายถุงปุ๊บ เอาขนมไข่หง กับข้าวปุ้นกับน้ำยา ทูน่าตีนไก่ เอาไปให้แม่ปูค่ะ บอกให้เขามาเอาแล้วบาทเขาสอบ แล้วเขาบ่มีเวลาเขาเลิกงานเขาเลิกโรงเรียน5 โมงแลง บัดนี้ต้องฝ้าวไปรับอีปั๊บ แม่น้อยเลยว่าเออโอเคเดี๋ยวไปกับน้องขวัญเอาไปส่งให้กิน นั่งมากินขนมอันนี้นั่งอยากกินแม่น้อยซื้อมาให้ ไม่มีหรอกไปโลดถ้ามันชนมันก็จะดังโครมเองแหละ <laughs> ไหวเว้ย คนหนึ่งขับใส่ผู้หนึ่งเบิ่งถนนเนาะผู้หนึ่งกับข้าตะไทยคลิปเว้าอยู่แวบแวบอยู่ จะให้เฮามาเบิ่งถนนให้มันสั่นเฮาก็บ่ต้องให้มันขับเลยพี่น้องเฮาก็ขับเอาเองนะเนาะ ว่ามันมีไหมรถข้างหลังมาสั่นเฮ้ยมึงก็ไปรถแล้วมันต่ำมันก็สิฮ้องเองดอกมันก็สิดังโครมเองแต่ควัน เลยเว้าฮอดใจแล้วหลงแล้วล่ะพี่น้อง <laughs> มันมาพาข่อยประสาทเสื่อมข่อยก็เป็นบ้านะมันอยู่นะ หนาววันนี้ก็ยังสิซ้อมกีฬาอยู่เนาะโอ้
เอ้า
ลืม เอาของไปส่งเขานี่ก็สิไปแวะซื้อผักผลไม้อีกก้อนเด้ เสร็จจากนั้นก็ไปส่งแม่ปูแล้วก็สิไปเอาเห็ดแม่ใหญ่พินอยู่บ้านหลังเก่าผุ่นมาแกงกินข้าวมื้อแลงนี่ กินแล้วจังสิไล่มันหนีไปขวานมึงไปมึงเศร้าสิงกูเนี่ยกูเมื่อยแล้ว มึงหยุดงาน2 มื้อพากูเสียเงินเป็นหมื่นแล้วนี่10,000 บาทแล้วนี่ มื้อใดกับพาตะเลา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 ะ ตามใจเขาพาเขาไปพาเขาไปเอาเสื้อนี่ก็ไปของเจ้าของได้มาหลายกว่าเขาอีกมื้อนี้ บ่ได้ของเจ้าของได้แต่ของผัวกับของลูกโอ้ย บอกมันมากับมึงมันหยุดมึงบ่ต่อวันหยุดเด้อ มึงเฮ็ดงานยาวไปโลดทั้งเดือนมานี่ บ่ไหวพี่น้อง เมิด รวมทั้งเงินสต็อกโฮล์มนำกับวันนี้เนี่ยก็30,000กว่า40,000ละ บาทเด้ ห่วยบ่ไหวแล้วเด้ หมดแล้วงบประมาณส่วนใดก็ได้จกมาทั้งข้างจนหมดแล้ว เดี๋ยวไปแวะซื้อผักผลไม้ก่อนแล้วก็จังสิเอาไปโทรศัพท์บอกให้แม่ปู่ลงมาเอาแล้วก็สิไปบ้านเก่าแม่พินไปเอาเห็ดมาแกงกินมื้อแลงนี่แหละพ่อใหญ่ว่าอันไปเอามาแกงซื่อๆเด้อบ่แม่นเอามาแล้วมาเก็บไว้ในตู้เย็นอีกมันไม่มีที่ให้เธอเก็บแล้วว่าซั่นเออ
แกห่วง
เพื่อสิกินอีหลีมามื้อแลงฉันเอากลับมาฉันจะแกงทันทีแล้วฉันจะไล่มาล้างหม้อหุงข้าวแล้วก็กินกันนี่อ๋อโอเคเพิ่นว่าก็ได้ถามเพิ่นว่าเพิ่นสิกินอีหยังล่ะบัดนี้ป้าป้าบอกว่าป้าป้าสิกินบักทั่วนั่นแหละถั่วในถุงนั่นแหละขวัญ ไอ้ถั่วในถุงแบบนั้นแหละแกจะกินอีกแล้วให้มันหมดก็ว่าเดี๋ยวหน้าเดี๋ยวอีกอาทิตย์หน้าอาทิตย์นี้แกก็จะไม่ได้กินแล้วใช่ไหมล่ะเพราะว่าแกก็ต้องกินอาหารพกไออาหารเทศกาลไข่ใช่ไหมล่ะ ไปห้าวแวะซื้อผักกันพี่น้องเดี๋ยวไปเอิญแม่ปูลงมาเอาของ เดลิเวอรี่เราพี่น้อง ติ้งนอง กระปุ้นน้ำปลาแดกมาแล้วจ้ากรุณาลงมารับด้วยจ้า เชื่อไหมว่าไอ้ปั๊บลงมาด้วย
ทำไม
เอ้าคุณเด้เพิ่นว่าเขาสิลงมา เอานะปูลงมาคนเดียวไม่ให้บักปั๊บมาด้วย
โอ้ยสงสาร ลูกรอรถจับ
เดี๋ยวแม่ได้มรดกรอบนี้แหละแม่จะซื้อรถคันใหญ่ให้ ดูสีดูยี่ห้อไว้เลยลูก
บ้านพาไปก่อนไง ทำไมหนาวแบบนั้น
อัน
ไหน
ว่าสงสารลูกก็รอรถหลายว่าสันคือว่าเดี๋ยวแม่กลับมาได้มรดกรอบนี้แหละแม่จะซื้อรถคันใหม่ให้เบิ่งสีเบิ่งยี่ห้อไปรถ <laughs> ไปเรียบร้อย
โอเค ขอบคุณค่ะ อัน ถ้าพี่ อันถ้าแม่เขาโทรมาหรือเราโทรหาพี่หน่อยนะ
มา
ให้เราเสื่อนอันยาคาพยาธิให้น้ำตะกองเนี่ย
อยู่เฮือนกูก็มีมึงสิต้องไปซื้อหยังสั่นมึงคือว่าสั่นกูสิเอามาให้
เขาจะนึกพอ
บ่ต้องสั่งมันเดี๋ยวมันสิได้หลายเทื่อเลย
แล้วเจ้ายายังไม่
ไปแล้วสิไปเอาเห็ดมาแกง
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบปุ้นนำพอดีละสองเทื่ออีละ
ก็ดีละห่อเขามืออื่น
ตืมน้ำจักหน่อยเพราะว่าใส่กะทิคนอยู่
เออห่อเขามืออื่น
โอเค ไป ยาขาพยาธิต้องถามแม่ใหญ่น้อยนี่โตกินก้อยอยู่เฮือนนี่มีบักหลายนึง เบนด้า500กินทีเดียวเอาอยู่ว่าซั่นว่าไปแล้วไปเอาเห็ดแล้วพี่น้องบ้านนี้